เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้ออีกแล้วนะครับคันนี้ปี ศูนย์แปด นะครับ กับราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเองรถสวยสภาพกิ๊บๆเลย สมบูรณ์ทั้งภายในภายนอก ภายนอกสวยงามๆภายในก็สะอาดครับคลีนทั้งคัน เบาะหนังฟูๆ ไม่ขาดไม่โทรมเกียร์ออโต้ครบทุกเกียร์กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ แผงคอนโซลสะอาดครับไม่แตกหักไม่ชำรุดทรุดโทรม เบาะสวยทั้งข้างหน้าข้างหลัง แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับช่วงล่างแน่นนั่งสบายเล่มเอกสารชุดโอนครบ เครื่องดีนะครับ ตัวบอดี้ก็สวยห้องเครื่องสะอาดนะครับใช้ได้สองระบบนะครับน้ำมันและแก๊สระบบหัวฉีดประหยัดมากๆครับไม่ต้องกลัวเปลืองเดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงนะครับ อึดทนด้วย น้ำไม่ดันควันไม่ไหลบอดี้กับบางๆล้อแม็กแท้นะครับแม็กแท้เดิมโรงงาน แม็กแท้ของ Ford นะครับคันนี้ปี สองพันแปด ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับอยู่สมุทรปราการครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อนัดหมายเจ้าของได้เลย ราคาเปิดที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ